ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ย่าจะมาย้ายขึ้นฉ่ายหน่อย เนี่ยย่าจับ ย่ามีอยู่ จับแขวนไว้แต่เขาหนาแน่นย่าก็เลยว่าจะมาย้าย จะมาย้ายขึ้นฉ่าย เดี๋ยวเอาอีกกระป๋องหนึ่ง หนาแน่นมากเนี่ย หนาแน่นมาก ย่าก็เลยว่าจะมาย้าย ย้ายออก ใส่กระป๋อง เดี๋ยวหากระป๋องแขวนก่อน อันนี้ ย่าก็มีดินอยู่แล้ว มีดินอยู่แล้วเดี๋ยวย่า ผสมปุ๋ยหมักหน่อย ผสมปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักใบไม้เนี่ย ย่าจะ ใส่ไปหน่อย คลุกๆไปเลย เพราะว่า มันมีดินอยู่แล้วไง ไม่ใช่ดินเก่าหรือดินใหม่แหละ ทีนี้ ย่าก็จะเอาต้นใหญ่ๆมาใส่ไว้ เพราะย่าแขวนไว้แล้ว มันได้กินดีแหมไส้เดือนเนี่ย <laughs> ใส่ไปให้เขาเป็นปุ๋ยไป อันนี้ย้ายอันนี้ก่อน ย้าย ต้นกระถางนี้ก่อนเอาเหลือไว้เอาต้นใหญ่ๆย้าย เพื่อให้เขาแตก หยิบยากมันแน่นอะมันเยอะอะ มันเยอะไง มันเลยหยิบแน่นมันเลยหยิบยาก แต่ย่าใส่ดินไว้น้อยด้วยตอนเพาะอะ เอาต้นเดียวเพราะต้นเขาใหญ่ไง ต้นเขาใหญ่ย่าจะเอาต้นเดียวใช้เนี่ย ปักไปเลย เดี๋ยวพอเขาเป็นแล้วเราก็หักก้านแก่ๆกินไป เนี่ย แค่นี้แหละ นี่ได้หนึ่งกระถางแล้วเดี๋ยวย่าเอาอีกกระถาง อีก เอากระถางก่อน อันนี้ไว้ข้างล่างไว้รดน้ำ นี่ย่าเอากระถางเปล่าก่อน กระถางเปล่ามีเยอะ นี่เดี๋ยวย่าจะเอาดินใส่ก่อนอันนี้ได้กระถางมาแล้ว ดินนี่ก็เป็นดินปุ๋ย ปุ๋ยใบไม้กับ มูลไส้เดือน ย่าซื้อดินมูลไส้เดือนมา ไม่ใช่ดินแบบปนใบไม้หรอก เพราะว่าเดี๋ยวค่อยใส่ใบไม้ทีหลัง แต่ตอนปลูกใหม่ๆเราต้องใส่แบบนี้ก่อน ให้ดินแน่น ถ้าดินหลวมเขาจะ ใช้ที่ตักไม่ได้เพราะกระถางมันเล็ก มันมีที่แขวนนะมันเกะกะมันลำบาก แต่ก็ เดี๋ยวเอากระถางนี้เสร็จก่อนเอากระถางนี้ลงก่อนดีกว่า เดี๋ยวค่อย เวลาหมดกระถางนั้นเราก็เอาขึ้น เอาสัก 4-5 กระถาง อันนี้ใหญ่หนามากเลยอ่ะ กดไว้รากลอย เดี๋ยวเขาจะขึ้นมาหมดอีก เนี่ย ได้มาแล้ว ต้องรอต้นใหญ่ย้ายแล้วมันจะไม่เฉามือ เราก็จะได้กินไง มันจะไม่เฉามือ เอาดิน มูลไส้เดือนนี่แหละเพาะปลูก ดีกว่า เพราะว่าไม้ล้มลุก สองกระถาง เดี๋ยวเอาอีกค่ะ ทีนี้จะเป็นตะกร้ามั่งมั้ง อันนี้ย่าจะใส่นี้มั่งดีกว่า ใส่กระถางแบบนี้มั่ง ใส่กระถางแบบนี้มั่งดีกว่า เดี๋ยวลองดู แต่จะมีที่ตั้งหรือเปล่าเดี๋ยวตั้งไว้สูงๆอ่ะ มันไม่มีที่ตั้งไง เดี๋ยวลองสักกระถางหนึ่ง ลองสักกระถางหนึ่งก่อน ปลูกตรงเนี้ยมันเหมาะพอดีเลยปลูกผักตรงนี้ เหมาะมากอ่ะ ปลูกหน้าศาลเนี่ยขออนุญาตศาลนะ ว่าขอเอาที่ปลูกพอปลูกเสร็จแล้วก็ ล้างให้เขาให้เรียบร้อย นี่ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักเขาเลย ปุ๋ยหมักใบไม้ไง แต่มูลไส้เดือนเขาก็มีปุ๋ยอยู่แล้วมั้ง ย่าก็ไม่รู้เขาผสมมายังไงนะ แต่ย่าก็คิดว่าเขาคงผสมมามั่งแล้วล่ะ แล้วเขาเรียก ดินมูลไส้เดือนอ่ะ เนี่ย ได้หลายปีนี้คงจะได้หลายหลายต้นหน่อย เอาต้นใหญ่ๆ ต้นเล็กก็พวกนี้เขาเพาะแล้วเขาจะรากลอย ต้นเดียวก็พอแล้ว ต้นใหญ่ ถ้ากินก็กินได้แล้วนะ แต่ว่าเพาะให้เรากินแต่ใบราก เพาะไว้กินนานๆ เพาะไว้กินนานๆ เอาอีก มันพันกันไง มันพันกันยุ่งเหยิง เพราะมันหนา มันเลย เอาออกลำบากมา เหมือนกัน ออกไม่ดีต้นเล็กเขาก็จะมาด้วยไง เอาสัก3ต้น อันนี้ แค่นี้ แค่นี้ก่อนพอดินหายไปเราค่อย เติม เดี๋ยวเอาอันนี้อีกต้น กระถางนี้เอาอีกต้น เดี๋ยวไปวางไว้ที่สูงๆ 3ต้นกระถางนี้เอา3ต้นพอ เดี๋ยวแน่น แค่นี้แหละ ได้ละเดี๋ยวเอาดินใส่อีกหน่อยนะ ปุ๋ยโรยหน่อย ปุ๋ยหมักใบไม้ไม่แรงหรอกเพราะว่า ย่าหมักไว้เป็นปีหมดแล้วเนี่ย อันนี้ไม่มีละ ต้องทำมันก็นานอะกว่าจะได้ ที่จริงก็ทำได้ฟางก็มีนะ แต่ มันนานไง ทีนี้ก็ จะแยกอีกหน่อยเพื่อมัน หนา หนาเดี๋ยวกระป๋องเล็กๆมาใส่ไว้หน่อย ตั้งไว้สูงๆโอ้ยอันนี้ไม่ได้กดล่าง เลยออกมาหลายต้นเลยนะ ร่วงข้างล่าง ร่วงข้างล่างไปต้น ต้นไม่ค่อยโต พอแล้วกัน แล้วเดี๋ยวจะเอาดินใส่น้ำนี้อันนี้หน่อย เพราะว่ารากลอยหมดเลยอ่ะ รากลอย หลุดเป็นใบออกมาเลยกินไม่ได้ อันนี้ต้องเอาแล้วอันนี้หลุด พอนั่นแล้วหลุดนี่ พอรากมันลอยไง เดี๋ยว เอาดินใส่เลยดีกว่า ดินปุ๋ยใบไม้นี่แหละใส่ไปเลยพอละแค่เนี้ย อันนี้ดินใส่ละพอละ แยกแค่นี้พอละ กระถางนี้ เดี๋ยวเหลืออีกกระถางนี่ยังไม่ได้แยก เอาแค่นี้พอ เอาดินใส่ไป เพื่อไม่ให้รากเขาลอย อันเนี้ย แล้วเดี๋ยวเขาก็ เป็น อันนี้เสร็จแล้ว อันนี้ก็คืออันเก่านั่นแหละเอาไว้แค่นี้ ทีนี้อันใหม่ อันใหม่นี่พอแล้วแต่จะเอาอีกกระถาง เพราะว่า หนาแน่นไม่ได้ไงนี่ แค่นี้พอมั้ย เอาอีกต้นนึงก็ได้เอาให้หมดไปนี้ มันจะหนาเกินไปเอาต้นเอาแถวก็ได้ เอาแถว แถวหนึ่งเพื่อมันเยอะไง มันเยอะ เอาอีกต้น ลงไป แค่นี้ก็เป็นละ ทีนี้ก็ อีกกระถาง แต่ปลูกแล้วก็ต้องวางไว้ที่ร่มมันเนี่ย อีกกระถางนึง อีกกระถางนี่ย่าจะ ไว้เพาะเดี๋ยวหากระถางแฝนกัน ย่าก็ เนี่ยแยกจากกระถางนี้ไว้แล้วน่ะ แยกออกมาแล้ว ได้เยอะอยู่เดี๋ยวจะหากระถางมาใส่ เนี่ยไอ้กระถางเก่าอันเนี้ย อันนี้ย่าก็จะเอาไว้อย่างเงี้ยเดี๋ยวเอาดินใส่หน่อย เอาดินใส่ เอาดินอันนี้ละกันเพราะมันลุ่ยมีใบไม้ อันนี้มันปลูกเก่าอยู่แล้วไง มันก็คืออดทนอยู่แล้ว เอาละอันนี้ก็แค่นี้แหละเพราะดินมันร่วงหมดเลยอะ ดินมันร่วงหมด ปลูกขึ้นฉ่ายปลูกง่ายไอ้ตอนเพาะเท่านั้นแหละ จะขึ้นอ่ะมันขึ้นยาก มันก็ขึ้นไม่ยากหรอกแต่ว่ามันเป็นที่ดิน อันนี้ ของเก่าอันนี้แยกไว้ก็ จะลงอันนี้เลยเนี่ย เดี๋ยวเอาดิน มูลไส้เดือนใส่หน่อย เอาดินมูลไส้เดือนใส่ ปุ๋ยหมักหน่อยเขาไป ปุ๋ยหมัก หมักไว้เป็นปี <laughs> กว่าจะได้ใช้เนี่ยหมดแล้ว มันเป็นใบไม้เป็นแบบใบไม้อะใบไม้เยอะ ก็เป็นขยะครัวเรือนด้วยอ่ะ อันนี้ก็เป็นต้นเล็กไง ต้นเล็ก ต้นเล็กเอาไว้ทีหลัง อันนี้เป็นต้นใหญ่เอาสักสองต้นเลย เผื่อจะพัดจะผูจะไม่รอดเอาสองต้นเลย นี่ ใส่ดินอีกหน่อย แค่นี้ก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่ทีหลังเดี๋ยวจับแขวนเนี่ย ทีนี้เหลืออีกเดี๋ยวหา กระป๋องใส่ ยังหาอะไรไม่เจอ สงสัยจะต้องเอากระป๋องนี้ หากระป๋องเก่าๆที่แบบต้นไม้เก่ามันตาย ไม่ต้องกระเสียนร่วง ร่วงไง กะเพรา แขวนไว้ที่เดิมก่อน เนี่ย อันนี้กระถางเก่า ดินก็เอานี่แหละ เดี๋ยวเอา ดินมูลไส้เดือนใส่หน่อย แล้วก็ปลูกได้อีกกระถาง ดินก็ไม่แน่นอะไรเนี่ย ย่าโรยผักอะไรไว้ไม่รู้จำไม่ได้ละ มันก็งอกแล้วเนี่ย โรยผักอะไรไว้ไม่รู้ กะเพรามั้งคงเป็นกะเพราอะ เดี๋ยวก็ขึ้นซ้อนกันมาเองเนี่ย กะเพราเยอะไง ทีนี้ย่าก็ อันนี้จะเอาเยอะหน่อย เอาเยอะหน่อยเนี่ย เอาแค่นี้ เอาดินใส่หน่อย เดี๋ยวเอาน้ำรดก็ใช้ได้เลย แค่นี้ก่อน นะ วันนี้คงจะปลูกแค่นี้ก่อน วันนี้ ปลูก ขึ้นฉ่ายย้ายขึ้นฉ่าย นี่ย้ายอันนี้ได้อีกกระถางเดี๋ยวหากระถางก่อนกระถางยังไม่มี นี่วันนี้คงแค่นี้ละค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ย่าด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ